สวัสดีเด้อพี่น้องมาทักทายคนนี้ข่อยก็หาเวลาอยู่ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นอยู่นี่แหละบางทีก็ขึ้นเร็วบางทีก็ขึ้นช้าบางทีก็ขึ้นนานบางทีก็ขึ้นโอ้ว่าข้างนอกหนาวนอนอยู่ข้างในมันหนาวกว่าข้างนอกตอนนี้ เมื่อวานก็บ่ไปข้างนอกเมื่อก่อนนี่เมื่อก่อนนี่ เมื่อก่อนนี่ไปก็หนาวอยู่เมื่อก่อนก่อนนั่นแห้งหนาวค่ะพี่น้อง อืมรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเป็นวันนี้เป็นหลายเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเป็นน้อยๆเด้อค่ะ อืม เดี๋ยวนี้เป็นอาหารยากไปสายพันธุ์ใดก็ได้โอ้ย ดีจ้าดีจ้า อืม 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 เอาไปสั่ง แค่นี้ละเงินร้อย สมัยก่อนเงินร้อยมีราคาแล้วนี่แต่เงินเงินร้อยแค่นี้ละพี่น้อง แค่นี้ละเงินร้อย สมัยก่อนเงินร้อยมีราคาแล้ว แค่นี้ละเงินร้อย สวัสดีจ้าพี่น้องไปร้านดวงใจเอ้าวันนั้นตอนนี้เขาต้องอันนั้นตอนนี้เขาต้องขึ้นดูร่มดูบ่ว่าอะไรอยู่นั่นแว่นตามาบ่บ่มีดอกหมอกดอกไม้บ่มีหยังให้เบิ่งพี่น้องจ้า ค่ะ ยากธุระอยู่ท่าไข่ค่ะ พ่อข้านุ่นข้านี่พี่น้องเอ้ยเอาให้ผ่านเด้อผ่านกฎผ่านเกณฑ์จะได้มีเวลาไปหา หา หาคลิปหาหยังลง สวัสดีจ้าสิบล้านดวงใจสวัสดีสวัสดีขอบคุณเด้อพลังเงียบพลังบวกพลังดันพลัง ไอ้ <coughs> ร่มบนร่มล่างร่มอย่างขอครับขอเพิ่มขอบใจไม่มีอะไรจะให้ดูดอกแกขอ ขอให้ผ่านกันพี่น้องได้อีกสองพันแปด หมูมาหอดมาหลายมาตุ่มมาห่มหลายก็จึงวาดไหวพี่น้อง ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ สุดลงแล้วจะบ่ลองร้องเพลงสวัสดีด้วยค่ะสิบเก้าล้านดวงใจบ่ได้มีดอกไม้มาฝากพี่น้องเด้อขอโทษหลาย หาต่อคลิป ต่อคลิปดีๆไปให้พี่น้องเบิ่งกัน แม่นบ่พี่น้อง อืม สวัสดีนะจ้า สวัสดีจ้า อืมเอานั้นต้องมากินแต่ลูกได้กินยังไงมื้อแรกเขาจะกินยังไงวันนี้ อาบน้ำสาหัวตัวนี้เพิ่งจะสาตอนเช้าสาตอนเช้าตื่นมาทันอีกละ สาตอนแรกนี่ก็นอนคุมผ้าห่มโป่งแล้ว เป็นหวัดบ่อยากสาปานใดเนี่ย แต่ว่าสาก็คันในหลายมื้อแล้วบ่สา ง่ายหายไข้มันก็สะ ยังไข้ยังไม่หายดีอยู่พี่น้องสวัสดีจ้า ขึ้นก็ก็ลงขึ้นก็ก็ลงนะพี่น้องเนาะมันจะได้ถึงไวเนาะ ถ้าก็บ่ได้มีดอกไม้มาถ่ายเด้อเดินไปโรงงานอาจจะ อ้าว เธอน้องพี่เดี๋ยวนี้มันแล่นสองบาทนี่แหล้วก็มันเสียก็หอดไว้ แล่นวันนี้ก็แล่นวันนั้นนี่นั่นนะคะ อืม อยาก ที่ฝัน แก่ลงทุกวันแก่ลงทุกวัน ขึ้นเท่าละสิบกว่านาทีก็ลงติพี่น้องมันบอก เอาดวงตาเราเอาดวงใจของเราใส่ดวงใจของเขา อย่าไปร้องเพลงเขาเดี๋ยวเราจะโดนติด กิ๊ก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 อิ่มหรือยังลูกหืม ได้กินสมใจแล้วใช่ไหมอ่ะแม่ไปข้างนอกมาให้กินสมใจแล้วใช่ไหมอ่ะ ขึ้นเทละ ขึ้นละสิบสองนาทีติพี่น้องให้ขึ้นเทละครึ่งชั่วโมงก็ลงบ่พี่น้อง ต้องมาขึ้นใหม่นั่นเหรอพี่น้องก็จะมีดวงตาดวงใจของเฮาใส่ดวงใจของเขา ขอบคุณทุกแรงใจเลยจ้า อืม อืมทำไมมันลบไม่ได้ล่ะพี่น้องจ๋า อืม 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 ดวงใจ อืม หมดแล้วตัวคนนี่ก็ได้อ้าว ขึ้นลงใหม่ใช่บ่พี่น้องขึ้นใหม่ลงใหม่ใช่บ่เทื่อละสิบกว่านาทีใช่บ่อืมพี่น้อง อืม ขึ้นใหม่ลงใหม่ซั่นบ่พี่น้อง